ก่อนนอนคืนนี้ว่าสั้นๆเพียงหนึ่งจบทำทุกคืนก่อนนอน ให้กราบหมอนสวดบทนี้ก่อนนอนหนึ่งครั้งหนึ่งจบศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่มีเวลาทำบุญให้กราบหมอนสวดบทนี้ก่อนนอนหนึ่งครั้งหนึ่งจบศักดิ์สิทธิ์มาก สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่องไม่มีเวลาทำบุญให้กราบหมอนแล้วสวดบทนี้ก่อนนอนหนึ่งครั้งหนึ่งจบศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ การกราบหมอนก่อนนอนเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายได้แนะนำสั่งสอนให้เราทำมาตลอด สมัยยังเล็กการกราบหมอนก่อนนอนจึงเป็นกิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งและก็เป็นการกระทำที่ง่ายๆที่ทำให้เรานอนหลับสบาย โดยเฉพาะยามที่ต้องไปนอนต่างถิ่นการกราบหมอนแล้วเอ่ยขอเจ้าที่เจ้าทางให้ได้อาศัยอย่างสงบสุข ทำให้ชีวิตของการเดินทางที่ผ่านมายังไม่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรงหรือเหตุการณ์ร้ายใดๆเลย การกราบหมอนนั้นได้พัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกันค่ะ จะเป็นสวดมนต์สั้นหรือสวดมนต์ยาวก็ขอให้ได้สวดมนต์ก็ยังดีเพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งที่ดีงามระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อโน้มน้าวจิตใจ ให้เรารู้ผิดชอบชั่วดี หลังจากชีวิตผ่านเรื่องราวกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวัน หมอนคนโบราณจัดว่าเป็นของสูงเพราะให้หนุนหัว จนมีคำขู่เด็กที่เอาหมอนหนุนหัวไปรองนางว่าก้นจะเป็นฝี ซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรก และเมื่อนำเอาหมอนมาหนุนหัวก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่าย เพราะหัวของคนเรามีช่องทางรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทางเช่นตาปากหู การกราบหมอนมีหลายแบบคือ กราบแบบไม่คิดอะไรทำเหมือนว่ายน้ำท่ากบปลกปลกสามทีเป็นจบ แล้วซุกหัวนอนต่อแบบนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ การกราบควรมีสติอาจกราบแบบสามครั้งคือเอ่ยคำว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ให้คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิ ให้คิดถึงพระสงฆ์แล้วกราบ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระอิติปิโส แทนหรือเพิ่มก็ได้ค่ะ หากกราบแบบครบแล้ว ต้องกราบห้าครั้ง โดยครั้งที่สี่ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหังมาตา ปิตุนังวะ ปาเท วันทามิ สาธรัง ก่อนกราบก็ดีค่ะ และครั้งที่ห้าคือ การระลึกถึงคุณครูอาจารย์ ก่อนกราบก็ได้ค่ะ การกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลี แต่เอ่ยเป็นคำไทย ก็ได้เช่นกันค่ะ เช่นข้าพเจ้าขอสักการะบูชา และระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูอาจารย์ แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้ คุณพระคุณเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลาย คุ้มครอง ปกปักรักษา ก็แล้วแต่ศรัทธา และมีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โต แห่งวัดระฆัง จะมีบทสวดก่อนนอนเพิ่มคือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่า การสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆ มาทำอันตรายใดๆ สมเด็จท่านได้เลย การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมเป็นที่เมตตา แก่ผู้ที่พบเห็น รวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลายด้วยค่ะ และขอแนะนำ สวดคาถานี้ก่อนนอน หรือตอนตื่นนอน ในขณะที่ฝันร้ายก็ได้ค่ะ เป็นบทสวดที่พระธุดงค์นิยมสวดกัน ก่อนจะสวดให้ว่า นะโมสามจบ ดังนี้ค่ะ บทสวดนมัสการ พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วต่อด้วยบทสวดนี้นะคะ บทสวดคาถายันทุน เพื่อขอให้ สิ่งชั่วร้ายอันใด สิ่งอวมงคล อัปมงคลอันใด บาปร้าย เคราะห์ร้ายอันใด ฝันร้ายอันใด สิ่งไม่พึงปรารถนาอันใด ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพ แห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ โดยคาถาว่าดังนี้ค่ะ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะ นาโป สกุณัสสะ สันโท ปาปะกะโห ทุตสุ ปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนโต ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะ นาโป สกุณัสสะ สันโท ปาปะกะโห ทุตสุ ปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะ นาโป สกุณัสสะ สันโท ปาปะกะโห ทุตสุ ปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ การกราบไหว้ขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน ของท่านสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ข้อหนึ่ง ไหว้ครั้งที่หนึ่ง เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ข้อสอง ไหว้ครั้งที่สอง เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลกและนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง น้อมสำนึกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาอยู่เนืองๆ ข้อสาม ไหว้ครั้งที่สาม เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์ สาวกผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้าในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง ระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือ แล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์ เพื่อปกปักรักษาท่าน พร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อศาสนา เช่นบำรุงสงฆ์ น้อมรับคำสอน ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแพร่ธรรม เป็นต้นค่ะ ข้อสี่ ไหว้ครั้งที่สี่ เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิตและส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบ พร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่ อีกทั้งในภพนี้และภพหน้าค่ะ ข้อห้า ไหว้ครั้งที่ห้า เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมาพระสยามเทวาธิราช และพระมหากษัตริย์ เพราะท่านเหล่านั้นล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมือง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเราค่ะ จึงพึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมีท่านมาปกปักรักษาสร้างสิริมงคลให้ชีวิตเรา ขณะกราบให้เราพึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ข้อหก ไหว้ครั้งที่หก เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมา ครูบาอาจารย์ ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่น เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย ขณะกราบให้เราพึงน้อมระลึก สำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่อาจทำผิดพลาดลงไปค่ะ ข้อเจ็ด ไหว้ครั้งที่เจ็ด เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ แม้แต่สัตว์ที่ท่านรับประทานเข้าไป และให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมของท่านก็ยิ่งมาก เพราะเคยทำผิดไว้มาก ตามกฎแห่งกรรม ธรรมดาของโลกค่ะ ขณะกราบให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้ หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆอีก ตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก การไม่ก่อกรรมชั่วคือการไม่สร้างหนี้สินให้ตัวเองนะคะ หลังจากกราบไหว้ครบเจ็ดครั้งแล้ว ให้พึงน้อมจิตแผ่เมตตาดังนี้ค่ะ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั่วขอบรอบจักรวาล ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญ อานิสงส์จากการกราบไหว้บูชา ขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน มีคุณประโยชน์มากมายถึงสิบข้อ มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ส่งผลทำให้เป็นที่รักใคร่ของมวลสัตว์โลกและโลกวิญญาณ ทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน ข้อสอง ทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ยศตำแหน่งรุ่งเรือง เจ้านายเมตตา ข้อสาม ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุ้มครอง ไปที่ไหนก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ข้อสี่ ให้จิตใจแจ่มใส มีสติ มีเมตตา และมีความอ่อนโยนอยู่เนืองๆ ข้อห้า ทำให้สติปัญญาดี ไม่อับจนหนทาง ข้อหก ทำให้ปราศจากเจ้ากรรมนายเวร อาฆาตพยาบาท ข้อเจ็ด ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาด้วยอานุภาพของสิ่งทั้งเจ็ดที่กราบไหว้ ข้อแปด ทำให้จิตเกิดสมาธิได้เร็ว จิตไม่มีมารมาคอยทำให้ฟุ้งซ่าน ข้อเก้า ทำให้ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา และข้อสิบ ทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใครปรองดองกันอีกด้วยค่ะ เชิญน้อมปฏิบัติกันดูนะคะ สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้า